แล้วน้ำมันกำระเบิดกำระเบิดหน่วงไว้นิดหนึ่งหน่วงนิดหนึ่งปาเขาก็ปาไอ้นี่ก็ปาเรียบร้อย
แลกกัน เฮ้ย
คนละหมัดนะแล้วมีเรียนจบนี้ไปเอาชิกซิงได้เทรดน็อกกันไปเรอนคิวกับมาหน้าวันนั้นแลกเนตกันไป้ศีลเสมอกัน
โอ อยู่นะ
ตรงเนี้ย ลุ้นสุดแล้ว ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าครับเจเนอเรลพยายามโฟกัสด้านหน้า
เออ ต้องลุกแล้ว
เอ้ยวงไม่ใช่เบาๆนะทีละสิบนะทีละสิบแล้วจังหวะวิ่งนี้บอกเลยครับได้ยินเสียงเฮ้ยหรือยังหรือยังเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ยินครับเจเนอเรลแบบนี้
โดน แน่ๆลูดหลังกาอากาศหายไปเรียบร้อยกลายเป็นคิวไหมเอ้ยยังยังกระสุนหมดเอ้ย
โอ 어
ขอสักหน่อยก่อนที่จะหายจากเกมครับ นี่ครับอีกด้านหนึ่งก็ทีมกันเหมือนกันนะอุ้ยเอ็ดดี้ดันเข้าชิดเลยครับลีออนอยู่คนเดียวด้วยครับหลุมนี้พยายามทำตัวเนียนๆอยู่เขาเห็นหรือเปล่าน่าแจ้งเพื่อนมาแล้วเลยครับแบบนี้ครับ
เฮ้ย โอ้สเปรย์ไปหลุดมาโอ้โห
โอ้ยสอง
แล้ววันนนท์ลากแบบนี้วันนนท์จัดให้ครับ โอ้โหบุรีรัมย์เสียหายไปสองคนครับ โอ้โห
และตรงนี้เออร์ซ่าพาลุยอยู่คนเดียวขับมาแต่ว่ายิงตกรถไปก่อนหนึ่งทีมศิวะลงมายังไงขึ้นมาพยายามซ้ำอยู่แต่ว่าเขาเดินมาให้อีกหนึ่งเอิร์ธน็อกสองไปเลยสำหรับเออร์ซ่าพาลุย
โอ้โห โอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ย
เกินไป เออซ่าพาลุย
โอ้ย
โอ้ยแล้วมันเป็นจังหวะแบบ flick shot ด้วยครับ โอ้ยแล้ว เมจิกครับค่อนข้างอันตรายเลยเอา
โอ้
โอ้เพิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวบอก
โอ้โหยากมากเลยนะสำหรับเมจิกครับนอร่าเปิดมุมมาแล้วเปิดน็อกอีกหนึ่งเหลือชิกซิ่งเป็นคนสุดท้ายอยู่หลังรถแล้วซ้ำไปอีกหนึ่งก่อน
โอ้ย โอ้โห แล้วโนอาด้า อย่าบอกนะนี่ไง โอ้แต่เป็นเอ็ดดี้มาปิดงานให้ครับ
อืม
พับจี Thailand Open Summer สองพันยี่สิบสอง ศึกการแข่งขันเกม พับจี ระดับประเทศ ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สี่แสน บาท และคัดตัวแทนทีมไทยเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน พี ซี เอส หก เอ แพค ศึกการแข่งขันเกม พับจี ระดับภูมิภาค รับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขัน และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube TikTok Twitch PUBG Thailand Official และ Twitch เอฟ พี เอส Thailand